สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่ผมจะมาจับรางวัลผู้ที่จะได้รับวัตถุมหามงคลนะครับ เป็นกรอบรูปหลวงปู่หงที่มีชานหมากของหลวงปู่ติดไปด้วย แล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่หงนะครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ เพราะหลวงปู่หงเนี่ย เป็นพระอริยสงฆ์นะครับ ก็คือเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ตามความเชื่อของผมเองนะครับ แล้วก็ร่างท่านก็ยังอยู่ที่วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คืออยู่ในโลงแก้วนะฮะไม่เน่านะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนอื่นที่ผมก่อนที่ผมจะมาจับรางวัลเนี่ย ผมก็กราบขอบพระคุณคนนะครับ ที่อวยพรแล้วก็เมตตา รับชมคลิปและกดติดตามคลิปจนช่องแผนที่ชีวิตบิ๊กห้าหนึ่งเก้านี่ฮะหรือบิ๊กหามาเล่าเนี่ยได้คนติดตามครบหนึ่งแสนแล้วนะครับ ผมจะพัฒนาต่อไปนะครับ จนคนติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เท่ากับว่าผมได้ เผยแผ่บารมีของ องค์พ่อพญานาคราชนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีกับผมโดยที่ต้องไม่โอนเงินไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องบริจาคมาเลยนะครับ ถ้าเพียงแค่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปเนี่ยถ้ากับว่ารายได้จาก YouTube ก็จะไปทยอยเข้ากองทุนและไปสร้าง แดนเทพแดนธรรมนะฮะวังพญานาคที่กาญจนบุรีนะครับ ถ้ากับว่าผมได้มีการเผยแผ่บารมี เผยแผ่บุญไปให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้ร่วมสร้างบุญกับผม โดยที่ไม่ได้ ผมไม่ได้เบียดเบียน เงินของทุกคนเลย แล้วก็ วันนี้เดี๋ยว ผมจะจับรางวัล อันนี้คือรายชื่อที่ผมปริ้นมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะจับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ติด ติดรายชื่อเอาไว้นะฮะว่าผู้ที่ได้รางวัลเนี่ยจะอยู่ในคำอธิบายอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ว่าใครเป็นได้รางวัลบ้างนะครับ แต่ผมก็จะ จับแล้วผมก็จะโชว์ให้ดูนะครับ เพื่อความ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ ก็จะมีเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือกรอบรูปหลวงปู่หงอย่างนี้นะครับ มีชานหมากหลวงปู่ อันนี้ชานหมากหลวงปู่แท้ๆเลยนะครับ ท่านตอนที่ผมไปนอนกับหลวงปู่แล้วผมก็ท่านก็จะคายใส่ กระโถนที่บ้วนน้ำหมากอยู่ที่เป็นโถเบญจรงค์นะครับผมเอามาคนเดียวหมดทั้งโถเลย แล้วผมก็ไปตากแห้งแล้วผมก็ให้หลวงปู่เขาอธิษฐาน ดังนั้นอันนี้ก็คือเนี่ยฮะเป็นวัตถุเป็นสิ่งมหามงคลเลยนะฮะเนี่ยที่ทุกคนที่ได้ไปเนี่ยถ้ากับว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ผมจะตอบแทนทุกคนเลย แล้วก็มีวัตถุหลวงหงหลวงปู่หงด้วยที่เป็นเนื้อผงชันหมากหรือเนื้อผงพุทธคุณ ก็คือจะมีเนื้อผงชันหมากสี่องค์แล้วเนื้อผงนึกว่าพุทธคุณองค์หนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันที่ผมจะจับให้ แต่ผู้ที่ ผมไม่ได้จับรายชื่อขึ้นมา และยังไม่ได้รูปกรอบรูปอันนี้ อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เพราะว่าผมก็จะมีการแจกวัตถุมงคลแบบอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าจะแจกตอนพิเศษตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยโปรดเมตตาติดตามและรับชม ผมรับรองเลยว่าผู้ที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปในช่อง บิ๊กหามาเล่าเนี่ย ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์แน่นอนอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคน ผมจะนำมาเล่านะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามที่ได้เคยรู้สึกว่าเจอชีวิตอุปสรรคนะฮะสามารถจะลองไปทำดูไปพิสูจน์ดูได้นะครับแล้วชีวิตจะพบการเปลี่ยนแปลงที่หลายๆคนก็ก็เจอมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันนะครับว่าผู้โชคดีอ่าเป็นใครนะครับก็คือทั้งหมดสิบห้ารางวัลนะครับจะจับเป็นกรอบรูปหลวงปู่หงอันนี้ก่อนนะครับสิบรางวัลนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าพิมพ์รายชื่อไว้แล้วคนที่ได้รับรางวัลเนี่ย เดี๋ยวให้ส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างในคลิปนี้ก็จะดีมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปถึงบ้านท่านเองเลยโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับเดี๋ยวเรามาจับกันนะฮะว่าคนแรกนะเป็นใครนะครับก็คือเนี่ยผมก็จะกวนๆนี่นะครับ คนแรกคนแรกเป็นใครนะครับ อ่าคนแรกก่อนนะครับ คนที่หนึ่งก็คือ คุณอรันอนัญญานะครับ คุณอนัญญาไม่รู้จะเห็นได้หรือเปล่านะคุณอนัญญาเดี๋ยวผมจะอ่าพิมพ์ชื่อลงไปในในในลิงก์ในในในคำอธิบายนั้นนะฮะว่าใครได้รางวัลบ้างนะครับอ่าคนที่สองนะครับ อ่าคนที่สอง คนที่สองก็คือคุณ พัฒภาพิมลนะฮะ พัฒภาพิมลคุณพัฒภาพิมลนี่นะฮะพัฒภาพิมล เดี๋ยวก็ส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้นะครับอันนี้คนที่สองนะครับอ่า คนที่สามนะครับ คนที่สามก็คือคุณธิดารัตน์นะฮะ คุณธิดารัตน์นะครับคนที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวอ่าส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จับล่างๆเอาหลุดมาอีกอ่าแปลว่าอันนี้ก็เอาอันนี้ด้วยนะครับพอหลุดออกมา คนที่สี่นะครับอ่าเดี๋ยวดูคนที่สี่ คนที่สี่คือ คุณวันธนี คุยนาเพียงนะครับ คุยคุยนาเพียงนะครับ คุณวันคุณ วันธนีคุยนาเพียงนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวติดต่อผมมาด้วยนะครับส่งส่งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับส่วนอันนี้ที่หลุดออกกระเด็นออกมานะครับ อ่า อันนี้คือคุณ นัทกำพลนะครับ พัด ปลายเหลืองนะครับคุณนัทกำพลพัดปลายเหลือง คุณพัดกำพล เนี่ยฮะเห็นชัดเปล่าฮะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเอาไว้นะฮะพิมพ์ชื่อเอาไว้ให้นะครับ เห็นเปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เอาไว้ขึ้นไว้ใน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 เนี้ยนะครับ กี่รางวัลละ หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่าตอนนี้ห้าคนแล้วนะครับ ต่อไปคนที่หกนะครับคนที่หกคนที่หก คนที่หก เอาใหม่เอาใหม่ คนที่หกคือคุณ ณัฐสุดายิ่งงามแก้วนะครับคุณณัฐสุดายิ่งงามแก้ว เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อขึ้นเอาไว้ในในคลิปด้วยนะครับคุณณัฐสุดา ก็ยิ่งงามแก้วนะครับ อ่าเดี๋ยวส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ผมด้วยนะครับ อ่าคนที่เจ็ดนะครับ คนที่เจ็ด คุณสาครปานสวยนะครับ คุณสาครปานสวยนะครับคุณสาครปานสวยนะครับ หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดคนนะครับ เอาลึกๆครับลึกๆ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  คุณ สมบุญศักดิ์ชัยแก้วนะครับคุณสมบุญศักดิ์ชัยแก้วนะครับ คุณสมบุญศักดิ์ชัยแก้วนะครับ คนที่แปดนะครับ คนที่เก้านะครับ คุณทรงพลบุญลาภนะครับ คุณทรงพลบุญลาภนะครับ คนที่เก้านะครับอ่าคุณกรอบรูปคนสุดท้ายนะครับ กรอบรูปคนสุดท้าย อ่าคุณ เกตมณีอุ่นพิมพ์นะครับ คุณเกตมณีอุ่นพิมพ์ คนคุณเกตมณีอุ่นพิมพ์นะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงปู่หงนะครับอ่าเป็นเนื้อชันหมากกับเนื้อผงพุทธคุณนะครับคือพระผงเนี่ยมูลค่าที่เขาบูชากันก็องค์ละห้าร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่ได้ไปเนี่ยผมบอกเลยแล้วว่าเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับแล้วก็วัตถุวัตถุมงคลหลวงปู่หงเนี่ยอธิษฐานณเมตินะครับแล้วก็ อธิษฐานตามสะดวกเลยนะเมติสิบสองจบนะครับสั้นๆวัตถุมงคลหลวงปู่หงทุกองค์ทุกชนิดทุกอย่างผมเคยตั้งจิตอธิษฐานลองขอชมบารมีแล้วตัดลุ้งขาดนะครับคือเคยแล้วแล้วก็อันนึงก็คือเวลาผมไปธุระไปกรมสรรพากรไปอะไรเงี้ยเวลาไปยื่นภาษีอะไรเงี้ย ก็ เวลาไฟแดงเนี่ยผมอธิษฐานว่ากูไปไม่ทันเนี่ยขอให้ไฟเขียวตลอดทางเนี่ยก็เคยผ่านไฟเขียวตลอดทางมาแล้วนะครับไม่ติดไฟแดงเลย อ่านี่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่หงคนที่หนึ่งนะครับ อ่าคุณพัชรีโคมาลัมนะฮะคุณพัชรีโคมาลัมนะฮะอันนี้ ได้วัดพระผงหลวงปู่หงนะครับคุณพัชรีโคมาลัมนะครับอันนี้คนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับคนที่สองนะครับ คนส่งชื่อมาเยอะมากนะครับดังนั้นก็จะมีคนที่ได้และคนไม่ได้แต่คนไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมยังไงติดตามในช่องผมนะผมมีสิ่งดีๆ มอบให้ทุกคนแน่นอนอยู่แล้วและถ้าอนาคตที่วังนาคาอ่าเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จแล้วเนี่ยปีหน้าไปเจอที่นู่นไปหาผมที่กาญจนบุรีที่อำเภอห้วยกระเจาเนี่ยที่วังนาคาเนี่ยผมก็จะมีของดีแจกให้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัวผมไม่เรียรายเงินผมไม่ขอเงินนะเงินนึงเนี่ยไปถึงมีต้องการแบบมีของดีผมมีของดีแจกอยู่แล้ว ก็คนต่อไปคนที่สองนะครับคือ คุณวรโชตินะครับ คุณวรโชตินะครับ วรโชติโพธาพันธ์นะฮะ อ่าวัตถุมงคลหลวงปู่หนนะอันนี้ผมบอกเลยแล้วว่าก็คือถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับอ่านี้คนที่สองนะครับ คุณวรโพธ ไอ้คุณวรโชติวรโชติโพนาโพธาพันธ์นะครับอ่าต่อไป ผู้โชคดีวัตถุมงคลชิ้นที่สามนะครับ คุณปฏิภาณคุณปฏิภาณ คุณปฏิภาณนะครับ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมด้วยนะครับ คุณปฏิภาณนะครับ อันนี้อ่าก็เหลืออีกสองรางวัลนะครับสองรางวัล อ่าขอให้คนที่มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่อ่าได้ให้หลวงปู่ไปช่วยเมตตาเขาด้วยนะครับ ก็คนที่สี่นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หงพระผงนะครับ คนที่สี่ ก็คือคุณ สิทธิรัตน์เกตเพชรนะครับ คุณสิทธิรัตน์เกตเพชรนะครับ สิทธิรัตน์เกตเพชรนะครับ ได้พระผงหลวงปู่หงนะครับ อ่า คนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้าย อ่า สุดท้ายกวนกวนกวนเดี๋ยว เพราะวันนี้บอกผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้จะอ่าอยากจะให้ได้ทุกคนนะ แต่ว่าปัจจัยยังไม่พร้อม เดี๋ยวปีหน้าถ้ายังไง ถ้าไปเจอกันที่วังนาคา ถ้าแบบโควิดซาแล้วไปหาผมที่นู่น ผมมีให้ทุกคนแน่นอนที่ไปที่วังนาคานะครับ ผมแถมผมให้แจกแน่นอน แต่ตอนนี้คือมันมันยังไม่พร้อมอะฮะ ก็คุณชำนาญบัวเกตนะครับอ่าวัตถุมงคลอ่าองค์ที่ห้าสุดท้ายนะฮะคุณ อ่าชำนาญบัวเกตนะครับ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมด้วยนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ครบสิบห้ารางวัลแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรที่เป็นความรู้และเสริมดวงชะตาอะไร โปรดเมตตาติดตามด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตานะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภแล้วก็ปราศจากโควิดด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยมีความสุขนะครับ สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอบพระคุณครับ